ผมอาจจะเปิดต่อนะ เพราะแม่งใกล้จะ max แล้วอะ สวัสดีครับเกิดผมแม่กำลังเกมแคสแต่มาแคสเกม Umamusume Pretty Derby เกมฝึกสาวม้าอีกเช่นเคยผมนะวันนี้ผมจะเปิดกาชาใหม่
自身との勝負はまだついていない。
การ์ด support Riko และก็ Power Light Shower ครับผมนะ
どうすれば勝てるんだ。
หลายคนสงสัยว่าทำไม เพราะว่าผมทำคลิป short บอกไปว่าไอกาชานั้นมันจะแจกฟรี 100 roll 10 วันครับผมนะ ผมก็เลยจะมาบอกว่าผมจะเปิดเพราะว่าผมเปิดอีก100 roll มันแจกฟรี100 roll เป็น200
ルールを破っても
roll การันตี1ใบไง
先輩はいけないポニーちゃんだ
แค่นั้นครับผมนะแค่นั้นนะ
と言われて、
<laughs> แล้วก็การ์ด Riko ค่อนข้างดีครับผมนะ ถ้าเกิดว่ามัน
では負けられない。
เปิดฟรีแล้วมันไม่ได้ มันจะค่อนข้างลำบาก ผมก็เลยมาเปิดเลย101มันต้องได้แน่ๆแหละสักใบหนึ่งครับผมนะ เพราะว่าการ์ดนั้นมันค่อนข้างจำเป็นใน scenario ใหม่ที่อัปเดตมาแล้วผมนะ Unity Cup Shine On Team Spirit เห็นไหม ตอนนี้เนื้อเรื่อง global เราไม่ได้มีแค่ URA ครับผมนะ เราเล่นอันใหม่ได้แล้ว อันใหม่น่าจะดีกว่าด้วย stat น่าจะได้ดีกว่าครับผมนะ แล้วการ์ด support Riko ก็เป็นอะไรที่ช่วยได้เยอะ เพราะว่าคุณเธอมี chain event ที่ให้ค่า stamina ค่อนข้างเยอะครับผมนะ ดังนั้นผมอยากได้คุณเธอมาตั้งแต่เริ่มเลย ก็เลยต้องมาเปิดก่อนเลย แล้วก็ค่อยเปิดฟรีทยอยทยอย แล้วก็ผมอยากได้การ์ด support เพิ่มด้วย ถ้ามีการ์ดดีก็จะแหลบมาก ผมมี 16,000ผมน่าจะเปิดหมด <laughs> นะ นี่ครับผมนะ วันนี้จะเปิดอันนี้กัน Support Light Shower Power แล้วก็การ์ด Scenario ถ้าเป็นไปได้ได้สัก ปลดล็อกสัก2ใบก็จะดีก็รวมเป็น3ใบ ถ้าได้ Riko 3ใบนี่คือผมสบายมาก แต่อย่าหวังมากครับผมนะ แล้วก็ผมหวังจะได้เผื่อฟุกนะ ได้คิตาซันใบสุดท้าย หรือไม่ก็ซูเปอร์คลีก ถ้าได้ซูเปอร์คลีกอีกใบคือเป็นเวล 4-5 นี่คือสบายนะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีกาชาสาวม้าใหม่ที่มาผมนะ กาชาสาวม้ามาที่คาเนฟูกิตารูครับผมนะ อันนี้ ถ้าใคร ชอบคุณเธอก็เปิดนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้ <laughs> คุณเธอไม่ได้ขนาดนั้นครับผมนะ แต่ถ้าใครชอบความน่ารักเอาเลยครับผมนะแล้วแต่ <laughs> โอเค ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยครับผมนะ มาดูว่าผมจะได้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเราจะมา มีทั้งตั๋วมีทั้งฟรี ขอเปิดตั๋วทีละซิงเกิลกันละกัน ผมเก็บตั๋วไว้เยอะ11 ใบ มาลองเปิดกันดู ปึ๊บ แล้วก็มีการ์ด SR อู้เปิดมาได้ SR เลยเหรอ ใบนี้ผม max ไม่รู้กี่รอบแล้วแม่งไง ขยันได้เลย SR นี่แม่ง <laughs> เอาดวงไปทำอะไรเนี่ย ลองเปิดซิงเกิลได้ตั๋วสัก10ใบก่อนตอนแรกครับผมเนี่ย เปิดมาก็ SR Maximum เราไปกันเร็วๆเลยก็ได้ <laughs> ไม่ต้องลีลามาก ตั๋วเยอะผมนะ เพราะว่าผมจะมาลงกาชานี้ โอ้ SR อู้ลุง what N O อันนี้ผมยังไม่เคยได้การ์ดเซยุนสกาย เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงการ์ดใบนี้เลย ถ้าใบเดียวยังใช้ไม่ได้ ประมาณ 2-3 ใบเข้ามาคุยกัน แต่โอเคนะ เปิดมาได้ลุงแล้วซิงเกิล แต่ผมอยากได้ใบอื่นมากกว่าหรือไม่ก็ใบใหม่ Come on man SR เหรอ มันก็จะ SR บ่อย แต่นี่ก็ max อีกแล้ว max ได้แต่การ์ดที่ max แล้วผมนะ ไอ้การ์ดที่ตูอยากได้ไม่ค่อยโผล่ อยากได้ A ชินแฟต SR ด้วย ผมยังไม่ max เลย ได้อีกใบก็ max แล้ว ไอ้พวกการ์ดที่ max แล้ว max อีกนี่ก็ขยันโผล่ด้วยกัน โอเค แล้วก็จะหมดซิงเกิลครับผมนะ ได้รู้มาแล้ว2อัน <laughs> What the fuck เอ๊ะ ใบเดียวป่ะ กูเบลอป่ะเนี่ย <laughs> ตัวเบลอตัวเพิ่งได้ใบเดียว the fuck <laughs> อันนี้ผมเพิ่งตื่นนะผมถ้าใครเห็นผมเบลอๆนี่ไม่ใช่อะไร ผมเพิ่งตื่นรีบมาเปิด ตัวน่าจะรอก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ยังเบลอเลย <laughs> NR การ์ดใหม่นี่ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนโทเซนจอร์แดน การอัปเดตมาใหม่ใช่ไหม สายอะไรคุณเธอสแตมเหรอ สแตมใหม่เหรอ ดูดิ โอ้ เพเชสเซอร์มีเดียมเหมาะกับเพเชสเซอร์มีเดียมให้ skill อะไร ramp up ค่อนข้างดีนะ skill ค่อนข้างดี ผมไม่แน่ใจ stat จะดีป่ะ แต่ skill ค่อนข้างใช้ได้เลยการ์ดอันนี้ คอเซนจอร์แดนโอเค เรียบร้อยผลนั้นคือการเปิดซิงเกิลต่อไปเรามาดู multi ก่อน multi ฟรีแรก ประจำวันนี้จะได้อะไรมาดู ได้ลุงไหมยังเท่าที่เห็น เมม SR โอ้เมจิโร่อาดัน นั่นการ์ดใหม่ กูได้แต่ใบนี้ โอ้ยเนาะ เนี่ยไอ้สองใบนี้ เป็นโรคอะผมว่าทุกคนแม่งน่าจะ max ไอ้สองใบนี้ทุกคนด้วยเหมือนกัน แม่งขยันโผล่มากไอ้สองใบเวนเนี่ย จะมาเลยนักหนาวะ <laughs> หัวร้อนเลยกู อ่ะมา เริ่มเสียเงินของฟรีหมดแล้ว อ่ะมันตีแรกของการเสียเงิน โอ้ลุกมาเลยเปิดมาวุ๊บ ใบนี้คาวาคามิปรินเซส speed เนาะ เฉยๆ <laughs> โอ้ลุง ไม่รู้อะไรอันผมก็น่าจะ max แล้วก็ได้แต่การ์ด max กันไม่ได้แต่การ์ดเลยวะ การ์ดอาริโกได้ไหมพูดถึงผมยังไม่ได้การ์ดอาริโกเลยเนี่ย พอเซนจอแดนอีกรอบ การ์ดเธอค่อนข้างโอเค max ก็ได้ แต่ผมยังไม่ได้การ์ด R เลย มันจะมีการ์ด partner R ด้วย R ริโกเนี่ยผมได้แต่ R คิริวอิน อยากได้ R นะ ถ้าเกิดว่าจะไม่ได้ริโก แบบลุง โอ้ SR เยอะมากรอบนี้ ขอใบอู้ลุงมาแล้ว Come on let's go ได้แล้วยังไวผมนะริโก confirm ไปหนึ่งใบ สวยงามขออีกใบหรือ2ใบจะดีถ้าได้อีก2ใบคือมันแบบเป๊ะมากอะไม่ต้องไปยืมเพื่อนเลย แต่ผมได้มาแล้วใบแรกครับผมนะค่อนข้างไวอยู่ ตอนนี้โอ้มาจิคาเนะอันนี้ผมได้ max แล้วที่ผ่านมา40ใบนี้ max พอดี โอ้การ์ดใหม่นี่ชื่อฟอร์การ์ดนี้ค่อนข้างดีผมเพิ่งจะเคยได้ มาวลัด max แล้ว มิโฮโนะโอเค น่าจะ40ตอนนี้ขาดอีกใบหนึ่ง แต่ว่าได้มาแล้วผมนาริโกะผมต้องได้อีกใบ คือถ้าเกิดว่าท่านจะใช้ใบนี้ท่านต้องมีอย่างน้อย2ใบจะให้ดี3ใบ ถ้าไม่มีอย่างนั้นก็ใช้ max อาริโกะดีกว่าแต่ผมยังไม่ได้อาริโกะสักใบเลยมั้ย What the fuck <laughs> ต่อ ดวงไปอยู่กับลุงริโกะไม่ได้อาริโกะสักใบอู้สวิปโทผม max ไปแล้วนี่หว่าmax ไปแล้ว <laughs> การ์ดค่อนข้างดีครับผมนะแต่ผม max ไปแล้วจะได้คิตาซันหรือซุปเปอร์คลีกไหมดูแล้วไม่น่าได้อาริโกะยังไม่ออกเลยคิดดูกัน ได้มันออกยากเลยเหรอ แต่ได้ลุงริโกะมาแล้วไม่ค่อยแคร์อาริโกะเท่าไหร่ใครอยากโชคดีเหมือนผมครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วกดกระดิ่งกันด้วยครับผมนะดวงผมอาจจะส่งผ่านไปที่ท่านถ้าเกิดท่านกดโอ ผมไม่ได้อะไรกับไนท์เนเจอร์นะแต่เกลียดการ์ดใบนี้มากแม่งโผล่อย่างบ่อยออกมาทำไมได้เยอะวะ อ่ะต่อ ได้ลุงอีกไหมเริ่มจืดแต่ผมนะเริ่มจืด ไม่ได้อาริโกะสักใบเหรอวะ <laughs> max ไปแล้วคิงเฮโลอาริโกะมาแล้วเพิ่งจะมาเนี่ยคุณเธอมาอีกได้ไหม rate up ด้วยนะควรจะมาบ่อยกว่านี้ <laughs> ผมไม่รู้ผมดวงดีหรือดวงซวย ได้แต่ตัวที่ max แล้วอ่ะ SR ที่กูยังไม่ max ดีๆก็มีเยอะนะ เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมพักไป ซิงเกิล สักหน่อยกันแล้วกัน <laughs> โอ้ ลงไหมอันเดียว max ไปแล้ว ลงไหม อันเดียว นี่คง max ไปแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด <laughs> ฮิชิอาคิงเฮโรมันจะมาอะไรบ่อยๆ <laughs> ไลอันมาอะไรบ่อยๆโอ้การ์ดอะไรเนี่ยฮะ ผมคาดหวังไว้เยอะกับผมนะแต่ตูได้แต่อะไรซ้ำๆมาแมนฮัตตันโอเคผมยังไม่ max รู้สึก ยังไม่ max ใช่ไหม หรือกู max ไปแล้ววะเผลอๆ max ไปแล้วมั้งเนี่ย ไปเช็คดิ <laughs> ผมอาจจะ max ไปแล้วฮะ หรือไม่ก็ขาดหนึ่งใบไม่ max แล้วขาดหนึ่งใบ max ไปแล้วปักเอ้ย เอามาเราจะพักครึ่งกันหน่อยผมนะจะเปิดซิงเกิลสัก9อันก่อนจะกลับไป multi เพราะว่าดวงเริ่มไม่มาแต่ซิงเกิลแรกเปิดได้นี้ดีกว่า เปิดได้ของฟรี one per day นบ โกซิตี้ จะปัดเศษครับผมนะให้มันกลายเป็น เลขเป๊ะๆ แมม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพราะตอนแรกผมก็มีดวงจากซิงเกิลใช่ไหม ยายโนมูเทกิ เปิดจนกระทั่งมันโอ้ สวีปเอชินแฟตไปไหนวะ จิงโกวินดี้ก็ได้นะ มันได้แต่อะไรที่ผมไม่จำเป็นทั้งนั้นเลย แม่งเลย <laughs> กะว่าจะมาเพิ่มการ์ด SR ด้วยแต่ว่า ไม่ค่อยได้อะไรเพิ่มเติมเลย ได้แต่ตัวซ้ำการ์ดซ้ำก็ไปแลกเกือกม้าเกือกม้ามันก็ไม่ค่อยแลกอะไรได้เท่าไหร่เอาจริงๆSR อีกรอบโอ้ลุง ลิโก วีโกเปกาซัสโอเคโอเค อันนี้ดี ผมมีไม่กี่ใบ ผมมีใบแล้วเปิดล็อกอีกอันหนึ่งถือว่าโอเคถ้าได้ max จะดีมากการ์ดนี้เป็นการ์ด speed ที่เพิ่มดีมาก ผมชอบไปยืมชาวบ้านเขา แต่ถ้าผมมีเยอะเองอาจจะมาใช้เอง แม่งเอ้ยแต่ว่าอยากได้ซุปเปอร์คีไม่ก็คีตาซันไม่หลุดเลยอะ <laughs> ไม่คิดจะหลุดเลยอะโอเคปัดเศษครบแล้วไปกลับไป multi ต่อ ซึ่งก็เหลือแค่ไม่กี่รอบแล้ว มันจะหมดแล้วฮาน <laughs> ผมก็คงยัดให้หมดเลยเป็นไรไปค่อยเก็บใหม่ Let's go ลุงนบ อาริโกก็น้อยมากเลย เขาบอก rate up แต่ไม่ค่อยโผล่เลยเซโนรอบหลอยเพิ่งได้ครั้งแรก ผมนึกว่าจะมาแทบจะทุก multi อาริโกไม่แม่งแทบไม่โผล่เลย แต้ม ผมก็คงต้องใช้ใบนั้นนะใบลุงถ้าเกิดว่าผมเปิดไม่ได้เลยนะ นั่นก็ max แล้วทุกอย่าง max หมดแล้วยกเว้นเซโนรอบหลอยเพิ่งได้ หลุด rate ดีๆหน่อยได้ไหมครับ ไอเฮมายาโนะก็ max แล้วมั้งสงสัย โอเคอันนี้ได้เพิ่มถือว่าโอเค ขอใบที่ไม่ max ก็ได้ <laughs> ตอนนี้อะไรที่ไม่ max ก็ได้แล้วแม่งเอ้ยคาดหวังไม่ได้แล้วดูแล้ว ค่อนข้างเกลือผมเนี่ย จิงโกวินดี้โอเคเอามาเยอะๆได้นี่ก็บ่อยเหลือเกินเนี่ยฮะ <laughs> บีวะกูเห็นบ่อยแล้วเนี่ย100 โลไปแล้วผมนะแต่ว่าตอนแรกบอกจะเปิด100 โลฟรี100 โลช่างแม่งผมเปิดต่อแล้ว <laughs> ต้องการลิโกอีกใบหนึ่งลิโกหลุงถ้าอาริโกแม่งจะไม่ออกขนาดนี้เพิ่งจะมาเนี่ย ผมต้องการลิโกอีกใบหนึ่งอย่างน้อย ไอ้เฮ้เอ้ยกูได้แต่แน่โอ้โหนี่คือกากมาก Come on man กูใกล้จะการันตีแล้วเนี่ย Riko อีกใบโอเค เราไปเช็คก่อนว่านะขาดถ้าเกิดว่า Riko max ผมใช้ R Riko ดีกว่า rainbow แต่ก็เริ่มได้เยอะแหละ แอคเนแท็กยอน max โอเค เหลืออันสุดท้ายครับผมนะเปิดมาถึงอันติสุดท้ายโอ้ พูดตามตรงค่อนข้างเกลือ ไม่ได้ Light Shower สักใบ ได้ Riko rainbow มาใบเดียวไม่รู้ใช้งานได้เปล่า
鍛錬か。
เดี๋ยวดูอาริโกมันได้เท่าไหร่ อาริโกนึกว่าจะ max แล้วนะภายใน100 roll แม่งไม่ max ว่ะ ขาดอีกตั้ง2ใบโอ้ตาย
より有益な情報交換を。
ผมนึกว่าอย่างน้อยจะ max ได้ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าอาริโก2กับ max อะไรมันดีกว่ากันก็ได้การ์ดใบใหม่ค่อนข้างจะเยอะอยู่ผมนะ บีโกปลด1อัน
正義の友情パワーだ。
ได้เพิ่มก็จะดี ได้แค่ใบเดียว มีโฮโนะ35ได้โอเค บีจิน max ไปแล้วเซนโนล็อบหลอย ได้2ใบ
もっと力になりたい。
พวกการ์ด stamina SR ส่วนใหญ่ดีแทบทุกใบเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดอีกอันนี้มันจบไป โอ้ยไม่มีซูเปอร์คีมีคิตาซันเห็นไหมแม่งยากนะดังนั้นกาชาคิตาซันที่จะมาถึงต่อไป ถ้าใครยัง ไม่ได้หรือว่ายังไม่ max ก็ไปเปิดกาชาคิตาซันดีกว่าเปิดกาชานี้ครับผมนะ อย่างที่บอกไปถ้าใครไม่คิดว่าจะการันตีก็ ไม่ต้องเปิดก็ได้ <laughs> ไปเปิดคิตาซันดีกว่า เพราะว่าจะรอหลุด rate แบบผมเนี่ยเห็นไหมแม่งไม่เคยโผล่เลย ในกาชาแม่งยังโผล่ยากจะมารอหลุด rate อันสุดท้ายครับผมนะแม่ หมดแล้ว ลุงอยู่ไหมโอ้โหเฮ้โอ้ ขาวมาเชียร์แฮน นั่น max ไปแล้วโอ้โหดวงอ้อมาอีกรอบ เด้งหลายๆครั้งได้ไหมนี่ผมเพิ่งเคยได้ไม่ใช่โลอาดันกูได้แต่การ์ดซ้ำเนี่ยมีหลายการ์ดที่กูยังไม่ได้แม่งไม่โผล่ โอเค Riko ขาดอีกแค่ใบเดียวเอง Riko อะ ได้ max Riko R แล้วนะ ใบเดียวเองแม่งเอ้ย ผมอาจจะเปิดต่อนะ เพราะแม่งใกล้จะ max แล้วอะ ส่วนของฟรีได้เท่าไหร่ก็ช่างแม่ง <laughs> อันนี้คือเริ่ม ไม่ <laughs> คำนวณเงินไม่ค่อยดีครับผมนะแต่ผมก็จะได้อาริโก max แล้วอะพอจะเปิดยันอาริโก max เพราะอาริโก max ดีกว่าใบเดียวลุงที่ผมมี
より有益な情報交換を。
เพราะว่าจะเปิดต่อมันจะเปิดต่อ
2,000 years later.
เรียบร้อยครับผมนะมาต่อ <laughs> ผู้จัดการันตีเลยเนี่ย <laughs> บอกจะรอฟรีก็ไม่เป็นไร ทุกวันผมก็เปิดกาชาฟรีเป็นโบนัสช่างแม่งผมอยากได้ ถ้าผมได้อาริโกะครบผมพอเลยพักเลย เพราะว่ามัน3ใบแล้วอยากได้อีกใบหนึ่งให้มัน max ไป มาถึงนี่ต้องเอาให้ max บอกว่าวะ <laughs> ไม่เป็นไรโอเค max แล้วจบโอเค เปย์ทำไมแม่งเยอะวะเนี่ย <laughs> โอเคผมน่าจะพอผมนะที่เหลือก็เก็บไว้ใช้กาชาอื่นซึ่งก็จะมีหลายกาชา ถือว่าเป็นทุนล่วงหน้ากันแล้วกัน เปย์ประจำเดือน คิงฮาโลแม่งโคตรเยอะเลยวันนี้ มาทำไมไม่ใช้แล้ว <laughs> โอเคครับผมนะผม max อาริโกะผมน่าจะพักเลยที่เหลือก็ของฟรีรอเก็บไป ก็ผมก็6วันก็การันตีอะ <laughs> รอของฟรี6วัน อย่างที่เห็นครับผมนะถ้าใครที่ max อาริโกะได้ก็ max อาริโกะไปเลย ชีวิตท่านจะสบาย ผม max อาริโกะแหละ
より有益な情報交換。
สวยงาม ก็ใช้ใบนี้แหละ scenario ยาวๆไป ที่เหลือถ้าเกิดว่าเปิดฟรีแล้วได้ rainbow ริโกะเพิ่มก็ค่อยว่ากัน
ウィンウィンの関係を築きましょう。
ทำไมต้อง max อาริโกะเพราะว่ามันจะได้ 5% Training Effectiveness มันจะทำให้เราได้โบนัสการฝึกด้วย อาริโกะ max หวังแค่นี้ <laughs> ก็โอเคขอบคุณทุกคนที่ร่วมติดตามชมถึงตอนนี้ผมนะใครเปิดแล้วได้อะไรบ้างก็บอกคนในคอมเมนต์แล้วกันโชคดีกันไหม
というだけ。
ผมจะว่าผมโชคดีไหมเหรอ
輝けよ、負けられない。
เฉยๆอ่ะ SR ที่ได้ก็ไม่ค่อยจำเป็นมีริโกะก็โอเคบิโกะนี่โอเค นอกนั้น SR ก็เฉยๆจะมาเสริมทับ SR ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ที่เหลือก็รอเปิดฟรีไปแล้วกันนะผมนะโอเคใครชอบนี้แล้วแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่อกดไลค์กันก่อนบายใหม่ Good night.